ชอบหนีออกจากบ้านในประจำเลยปลาทูมามั่มไหม แหม อธิบายบอกน้องด้วยไม่ต้องออกไปไม่มีอะไรกินนะอดตายแล้ว เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าหน้า ลูกแมวหนีออกจากบ้านจ้ะและติดใจสงสัยจะออกไปอีกรอบ น้องบิ๊กเปิดหน้าต่างทิ้งไว้กระโดดออกไป พร้อมทานแล้วจ้า กราบสวัสดีแม่เอลบองปนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สาวเมืองบัว Channel หรือว่าแม่เต้ยจ้าวันนี้พากิน ตำมาม่าจ้ะน้ำปลาร้าข้างล่างมีผักกรูดด้วยจ้าผักกรูดโรยด้านล่างจ้ะผักก็มีแต่ผักกาดขาวมีพริก กินควบคู่กับไข่ต้ม แหนมย่างแล้วก็ไส้กรอกอีสานจ้ะ ก่อนจะไปชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจ้า มาจ้ะโมฮูบายน้องยมเด้อจ้ามาจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะน้องบิ๊กทานพร้อมกับเต้ยไหม โอเค เรามาแซ่บน้ำกันเลยจ้าวันนี้ข้าวเที่ยงยังไม่กินทีมัวจะติดธุระเพิ่งจะได้เสร็จได้ทานค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือถ้าแม่เต้ยทำไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ้า โอเคจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า ตำมาม่าไม่เปลี่ยนใจแน่นะบิ๊ก อือหือกินคนเดียวจ้าแซ่บๆเรียกลูกกินก็ไม่กินด้วยอือหือ โหผักกรูดจ้าอยู่ด้านล่าง โห อือหือ อือหือ ไอ้ต้ม อือ อย่ามากินคนเดียวนะจ๊ะ อือไส้กรอกอีสานจ้ะโอ้ อือมาเป็นพวงเลยจ้ะ อืม อืม <coughs> บนถึงเด้อใครก็แล้วจ้ะ อือหือ อืม พริกวันนี้เผ็ดมาก อือ โอ้โห อือ เผ็ดเผ็ดเผ็ดอือ แซ่บ อืม โอ้ อืม กัดปากตัวเอง ขอร้องอย่าเพิ่ใครก็แล้วแต่อย่าเพิ่งพูดถึง กำลังอารมณ์ อืม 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 มาม่าจ้าแซ่บๆจ้ะ ด้านล่างรองด้วยผักกรูดจ้ะ อืม อืม แม่เต้ยช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปอันใหญ่ค่ะเพราะว่าไม่สบายมาสองสามวันแล้วจ้ะปวดหัว มีอาการปวดหัว ไม่ได้ลงคลิปมีแต่คลิปสั้นๆวันก่อนถ่ายคลิปตั้งไว้แล้วไปตัดกับแคปคัทอยู่ดีๆไปอัพโหลด คลิปหายหมดเลยจ้ะ ไม่ได้โทษแอปเขาแต่แม่เต้ยไม่รู้ไปกดอะไรผิดคลิปหายไปเลย ไม่รู้หายไปไหนจ้ะ แกลเลอรี่ก็ไม่มี ถังขยะก็ไม่มีสรุปหายไปเลย มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะจะง่ายจะง่ายจ้ะ แหนมย่าง อืม ย่างได้ดำมากเลยจ้ะ อืมย่างได้สีได้เข้มมากอืมแซ่บๆจ้ะ อืม จะงันจ้า อืมจุกเข้าไปเลยจ้ะพริก อืม กินปากมันแผลบไปจ้ะ อร่อย ส่วนน้ำพริกก็ไม่กิน อืม เราเลี้ยงแมวนี้ต้องทำใจนะ เหนื่อยออกจากบ้านนะ อืม อือหือ ตกลงกินตำหรือว่ากิน ผักกรูดกันแน่จ้ะนี่จ๊ะ อือหือแซ่บหลาย ถ้าไปเยี่ยมเพื่อนๆช้ายังไงต้องขอโทษขออภัยนะครับ มันจะปวดหัวจริงๆจ้ะอาการไมเกรนกำเริบ อืม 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 นั่งหลังบ้านลมพัดเย็นสบายอืม อืมเข้าบ้านมาแล้ว เอาไปปล่อยวัดเลยถ้าดื้อเกิน ชอบหนีออกจากบ้านในประจำเลยปลาทูมาม่าไหม แหม นี่ผู้ไปจับมาสงสัยแอบเข้าบ้านพอรู้ว่าจะไปปล่อยวัดล้อเล่นจ้า อืม จะไปแต่ข้างนอกไม่จะมีอะไรกินนะลูกอันตราย อธิบายบอกน้องด้วยไม่ต้องออกไปไม่มีอะไรกินนะอดตายแล้ว บ่นแมวจ้ะ เป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอก วันก่อนหายไปหนึ่งคืน วันหนึ่งเต็มๆกลับมาตอนตีหนึ่ง อืมแล้วเราก็ไม่อยากให้ออกไปไหนไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แต่หมายถึงว่าถ้าไปได้ข้างนอกไม่จะมีใครเขาเอาเดี๋ยวเปลือกไม่มีใครเลี้ยง ไปอดข้าวอดน้ำอยู่อีก อืม โอ้ อืม สองอัน ปลุกไม่ได้มันเยอะเกิน แซ่บๆจ้าอืม อืมเส้นไม่เน้นเท่าไหร่จ้ะ มาเตอร์ชอบกินผัก อืม จังงันจังงันจ้ะ ผักกูดนี่มันคลุกกับน้ำส้มตำนี่อร่อยจัง แซ่บๆจ้ะมาจ้ะเพื่อนๆจ้ะแซ่บน้ำกันเลยจ้ะ กินคนเดียวสเปะสปะเลยจ้า แซ่บผู้เดียว เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าหน้า อ่ะ อือหือย่างอือหือ ตื่นตั้งนานแล้วไม่ต้องขันแล้ว มันบ่ายสามแล้วไก่ยังขันอยู่เลย เพิ่งตื่นแล้ว อืม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ๊ะใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel สาวเมืองบัว Channel ขอบคุณจากใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขโชคเจียโชคเจียโชคดีตลอดไปจ้าบ๊ายบาย